นั่งรถไฟลอยน้ำมาถึงโคกสลุง มีอะไรให้ทำบ้าง ตามมาทางนี้เลย จุดแรกที่ห้ามพลาดเมื่อมาโคกสลุง พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านไทเบิ้ง ที่นี่ก่อตั้งโดยชาวบ้าน เพื่อฟื้นฟูประเพณีและวัฒนธรรมของชาวไทเบิ้งขึ้นมาใหม่ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงภูมิปัญญาของคนสมัยก่อน เอาละเดินทางไปกันต่อ ที่นี่คือหอศิลป์ครูสุรชัย เป็นแหล่งบันทึกศิลปะวัฒนธรรม และภูมิปัญญาของชุมชน ผ่านงานศิลปะพื้นบ้านและศิลปะร่วมสมัย ซึ่งในบางครั้งยังมีการจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปอีกด้วย ใกล้ๆกันนี้ยังมีงาน street art ให้เราชมกันเป็นของแถม แล้วเรามาต่อกันที่แหล่งเรียนรู้ผักพื้นบ้านวิถีธรรมชาติ มาเรียนรู้กันว่าการปลูกผักแบบปลอดสารพิษมันเป็นยังไง ผักอะไรที่เราสามารถปลูกเองได้บ้าง มันน่าสนุกใช่ไหมล่ะ กิจกรรมยังไม่จบ ในช่วงตอนเย็นเราจะไปดูวิวทางรถไฟลอยน้ำกัน ได้มาเห็นวิวกว้างๆ ลมพัดสบายๆเย็นๆแบบนี้ มีความสุขจัง ช่วงค่ำแวะพักที่โฮมสเตย์ได้กินอาหารพื้นบ้าน กับเครื่องจิ้มสูตรเด็ดของคนพื้นที่นี้ที่เรียกว่าพริกตะเกลือ มันอร่อยมากจนต้องขอที่เหลือกลับไปด้วย เช้าวันรุ่งขึ้นก่อนกลับ อย่าลืมแวะร้านกล้วยทอดไข่นกกระทาทอด หรือขนมไข่เต่านั่นแหละ เอามากินระหว่างรอรถกลับร้านนี้อร่อยมาก เห็นไหมล่ะ มาโคกสลุงไม่ได้มีดีแค่รถไฟลอยน้ำยังมีกิจกรรมให้ทำอีกเยอะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะ